ปรินิพานิโกสัมโพธคามีสุข ปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิจังนรปันติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาเสย
ยาทิตัง รูปูปาทานขันโท เวท
นูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทาน
ขันโท
เยสังปริยายาปรมาโนโสภควาเอวังพระอุรังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจปนาสภควโตสาวเกตุอนุสาตนิพระอุราปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติเตมยังโอตินนามหาชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโคตินนาทุกขปเรตา อเปวนามิมัสสเกวลาสทุก
ขันตา
สัตริยาปัญญาเยธาติจิราปรินิพุตัง
ปิตังภะคะวันตังอุทิสสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธา
อาคารสมาอนาคาริยังปปชิตตา ตัสสมิงภควันติพรัม ยังจรามา ภิกขุนังสิกขาสาเชวสมาปนา ตังโนพรหมจริยังอิมัสสเกวลาสตุขาคันทัสสะตริยายะสังวัตตุติ อันธรรมยังตังคณิปัจเวคณปาทังพนามเส ปฏิสังขายโยนิโสติวรังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะดัง
สมา
วาตาตปะสิริงสปะสัมปัฏฐานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวาหิริโกปินังปฏิชาธนาทัง ปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายะนมัทายะนมันธนายะนวิโภสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายาสถิติยายาปนายะ วิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคาหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเว
ทนัง
นะอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอานวัจจตาจะภาสวิหาโลจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะอุณาสะปฏิฆาตายะดังสมากสวาตาตปะสิริงตปะสัมปัฏฐานัง
ปฏิฆาตายะ
ยาวะเทวะอุโตปริตยะวิโนทนังปริสลานาลามาทัง ปฏิสังขายโยนิโสกิลานปัจจยาเพสัจจปริคาลังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังเวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อัพยาปัจจปรมัตตายาติหันธรรมยังปฏิทานคาทายโยปนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโปชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเร เทราจมัจฉานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัพปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิทาอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุขาสกโรนตุสังขยังธาตุติลังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายจะหิตายจะ อัมเหรักขันตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน บุทิงสัมปาอุเนยามะธัมเมอริยปเว
ทิเต
ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอันระชังนิจังราคันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังราคันตุสัพพทาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาภุชาที่เกิดเป็นอัณฑชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิดข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโช ติระโสยธา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตา โยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจ วุธาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา ขอโอกาสคณะสงฆ์ วันนิยมมาเพลเพลแล้วก็รอ